มา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนพบพ่อบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง อ่ะกับเมนูอ่ะสำบายดี เอฟ ซี ทั้งไทยและลาว อ่ะมามื้อนี้ก็พามากินเมนูสุกๆพี่น้อง บ่กินดิบ ต้มเปื่อย จุแจ่วพี่น้อง บ่ มื้อนี้บ่กินดิบพี่น้องเปื่อยเปื่อยดีขนาด อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครต์ช่องบ๋อมบ่าวภูไท นำเด้อพี่น้อง แม่ อ่ะฝากเป็นกำลังแรงใจกันและกันละพี่น้องเลย เนี่ยกับเขาวมื้อนี้ กับบรรยากาศฝนตกเล่นติดสังกะสีอำลำ เจียวกับเจียวขมอำลำคือกัน อ่ะพาลุยพี่น้อง อืม ต้มเปื่อยเปื่อยหรือยิบยิบคนจนถึงละลายในมือ อ่ะ ครับ ผักเลือด บ่เน้นดิบมื้อนี้ อืม แซ่บไปเลย ฝนก็ เมื่อ ตกดีดีพี่น้อง ฝนตกบรรยากาศดี ผู้ใดนี่ถ้านอนได้ มันพอดีครับ ด้วยกรีดยางน้ำมือ อยู่บ่ได้เด้อสะ ฝนมันตกต้นเปียก เอามาคอมเมนต์ ให้กันแล้วกันก็ได้พี่น้อง สไตล์ ง่ายอยู่ง่ายสไตล์บ๋อมบ่าวภูไทคือเรา ไปเลยมากันเลย ต้ม แล้วต้มปอดต้มใส่ มันถือ ถือเที่ยง สำหรับผู้ หมูคนไม่เกี่ยวต้มไปเปื่อย ขนาดเอ็นมันเนี่ยยังเปื่อย พี่น้อง อืม ลงตก เจ้า เจ้าก็เป็น แจ่วบีแท้ได้พี่น้อง ต้มพกบี เอามาให้ ใส่ขวดไว้ พวกบีงัวแท้นะพี่น้อง นั่นสิ ผมบ่คือกันนะ ครับน้ำจิ้มมันที่เขาเห็นขมๆมาขาย อันนี้บีงัวแท้ บอกซะง่ายๆว่าผมผมแบบแซ่บๆนะพี่น้อง จำมือ ผม ผมแซ่บอีก ผมเขาเมือง ไหนอ่ะ ซื้อมาไว้ประจำพี่น้อง นี่แหละ แม่คนมันมัก อืม อืม เอาเด้อ เอฟ ซี สายเนื้อทุกคน อืม บอกกินบ่ได้ความมันมัก บรรยากาศอะ ฝนตกเล่นใช่ละ อยากเอาแสง แสงมันอยากสะท้อนนะยังน้อยได้อพี่น้อง อืม สวยดีขนาด อืม เนาะ คลิปนี้ครับพอๆกับบ๋อมบ่าวภูไท เพียงแค่นี้ คลิปหน้าติดตามกันที่เรา ให้กำลังใจกันแล้วกัน อ่ะสบายดีสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้า